ลุ่มแรกก็คือการลดผลข้างเคียงของมาตรฐานการรักษา คนที่ได้รับเคมีบำบัดหรือว่าฉายแสง เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วภูมิคุ้มกันจะตกส่วนคนที่ผ่าตัดเราก็จะเห็นว่าการขยับเขยื้อนจะน้อยลง การลดผลข้างเคียงโดยการใช้พวกสมุนไพรอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเช่นเดียวกัน สิ่งที่สำคัญก็คือห้ามไปตีกับยาเคมีบำบัดด้วย กลุ่มที่ สอง ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของมาตรฐานการรักษา ซึ่งอันเนี้ยผมว่าสำคัญที่สุด เช่น การที่เราจะไปเพิ่มภูมิคุ้มกันของคนไข้ เรารู้อยู่แล้วว่าการให้เคมีบำบัดจะลดภูมิคุ้มกัน เพราะมันจะฆ่าเซลล์ทุกชนิดรวมไปถึงภูมิคุ้มกัน การเพิ่มภูมิคุ้มกันให้คนไข้เนี่ยจากการกินสมุนไพรหรือว่าให้วิตามินหรือ supplement อันนี้สามารถทำให้คนไข้รู้สึกสดชื่นขึ้น สาเหตุหลักที่ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับคนไข้เนี่ยก็คือถ้ากำลังได้เคมีบำบัดมันกำลังทำงานได้ดีอยู่ แต่ไปติดเชื้อ แล้วเราต้องมาหยุดการรักษาคนไข้หลายคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราหยุดยาไปเนี่ยมันจะดื้อต่อยาได้ง่ายขึ้นไหม ซึ่งถ้าเราสามารถดูแลภูมิคุ้มกันเขาได้ไม่ให้เขาติดเชื้อเลย สามารถรับยาได้ต่อเนื่องจนครบโดสประสิทธิภาพในการรักษาก็จะดีขึ้นนะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือลดความเสี่ยงของการกลับมาเป็นซ้ำในมาตรฐานการรักษา มันไม่มีวิธีการป้องกันกลับมาเป็นซ้ำนะครับการที่คนไข้กลับไปแค่มอนิเตอร์ด้วย พี อี ที ซี ที scan ซี ที scan ultrasound mammogram มันแค่บอกเฉยๆว่ามันกลับมาหรือยังในระยะเวลาที่ต้องรอเขาก็เหมือนกับลุ้นเลยว่าเราจะกลับมาเป็นซ้ำหรือเปล่า ซึ่งการรักษาแบบบูรณาการสามารถช่วยการกลับมาเป็นซ้ำโดยดูความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ซึ่งเราสามารถดูตั้งแต่ผลเลือด เช่นการดูภูมิคุ้มกัน หรือว่าการดูไมโตคอนเดรีย powerhouse ของเซลล์ ซึ่งไมโตคอนเดรียหลายคนคิดว่ามันแค่สร้างพลังงานเฉยๆ แต่จริงๆมันคือสัญญาณแรกของเซลล์เราที่จะบอกว่าเซลล์นี้ผิดปกติ